หนึ่งสองสาม
เร็วเด็ก
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ดิฉันชื่ออะไรนี่
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวสุดารัตน์แก้วชมพู ชื่อเล่นชื่อแป้งค่ะ ชิมิ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวธัญกรทองโตค่ะ ชื่อเล่นชื่อแม็กค่ะ ตังเหนียวตังเหนียว
สวัสดีจ้า เห็นไหมอะ ชื่อยานะ แอบชอบพี่หมวกมานานแล้วอะ
สวัสดีค่ะ ไข่วะ อ๋อ น้องนุ่นค่ะ
มาร้องเพลงเร็วๆอยากร้องเพลงกันไปไหนเร็ว
เดี๋ยวรอแป๊บนึง พี่หมอกรอแป๊บนึงแป๊บนึง
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงอีสะพายอีสะพาย
หนึ่ง
เอาปากกามาเนี่ย
สอง
เฮ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ใช่5 4 3 2 1 Happy birthday
2
To you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you oh oh Happy birthday to you oh oh Happy birthday to you oh oh Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you oh oh Happy birthday to you oh oh Happy birthday to you oh oh Happy birthday Happy birthday Happy birthday พี่หมวก
เดี๋ยวเราไปฟัง คำอวยพรจากน้องแป้งก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอให้ ให้เวลาพี่หมอกขอพร1 นาที3 ข้อ แล้วขอให้พรที่พี่ขอเป็นจริงทุกประการ สาธุ
สาธุขอให้พี่หมอกตั้งใจเรียน มีสุขภาพแข็งแรง ขอให้มีแฟนสวยๆ สวยน้อยกว่าพวกหนูนิดนึงนิดเดียวนิดเดียว ขอให้พวกหนูสวยที่สุด
จะมีไหมเนี่ย
เออ มันจะมีไม่แค่นี้แหละ แล้วก็ขอให้พี่หมอกอ่านหนังสือนะการจะสอบแล้ว พวกหนูก็จะตั้งใจสอบแล้วก็อ่านหนังสือเหมือนกัน พี่ก็ต้องทำด้วยนะ แล้วก็สุดท้ายนี้ขอให้พี่สุขภาพแข็งแรงอยากได้อะไรก็ได้ทำตามทางทำตามความฝันของตัวเองอะไรเงี้ยยังไงก็รักพี่ยักษ์เขียวนะยังจำใช่ไหมยังจำได้ไหมว่าหนูเรียกพี่ว่าพี่ยักษ์เขียว พี่ก็ยังจำได้
เฮ้ยเดี๋ยวมึงเอ้ยนะพอกูบอกว่า
โอเคใช่ไหม ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่หมวกมึงก็เอ้ยพี่มาร์คเอ้ยพี่หมอก
อ๋อ
สวัสดีค่ะพี่หมวกเอ้ย พี่มาร์คเอ้ย พี่หมอกเอ้ยพี่เมฆเอ้ยถูกแล้ว
เฮ้ย
สวัสดีค่ะพี่หมอกยังไงวันนี้วันเกิดพี่หมอกก็ขอให้พี่หมอกขอพรให้หนูด้วยนะคะขอให้หนูเรียนดีๆขอให้หนูได้ A ขอให้หนูมีแฟนหล่อๆขอให้หนูน่ารักอย่างนี้ไปนานๆนะคะบ๊ายบายค่ะ
สาธุ
สาธุ
ข่าวหัว ขอให้พี่หมอก หล่อเหมือนเคนธีรเดช
โอ้โห
รวยเหมือนทักษิณชินวัตรเฮ้ย ใช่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  รวยล้นฟ้า ขอพี่หมอกได้แฟน คนที่หมอกแอบชอบอยู่อ่ะ
เอ๊
โอ้ หนูใช่ไหม
คนนี้ใช่ไหมคนนี้ใช่ไหมมันแอบชอบพี่หมวกอะ
ชอบพี่หมวกอะ
ขอพี่หมอก สมใจปรารถนาทุกอย่าง ได้แฟนน่ารักอย่างหนูก็ดีนะเออ
น่ารักตายแล้วมึงอ่ะ
รักพี่หมอกค่ะ
เราไม่บอกเหมือนกันนะคะพี่ยักษ์เขียว
รักพี่หมวกค่ะ
เฮ้
Happy birthday
Birthday ค่ะ
สุขสันต์
bye bye
bye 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 ลาล่า เราร่วมมา อนุรักษ์ ใจเรามันและสามัคคี เราตั้งจิตชีวิตอุทิศพลีรวมไมตรีเพื่อพี่น้องของไทยแม้หาไกลไม่ท้อถอยถึงยอดดอยสูงเทียบเทียมฟ้าเราบุกบันฝ่าฟันเข้าไปหาเพื่อรักษาป่าดงพงไพรสายลมหนาวข้าวลมฝนใจกังวลเราแสนเยือกเย็นเราอบอุ่นในบุญที่บำเพ็ญความลำเค็ญก็มาลายหายไป
ขอให้หมอกมีความสุขมากๆนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จะไปเจี่ยมันเด้อมันจุเอา
ดาวโดดเด่นบนฟ้าฟ้า
จะเออว่า รักนะคะ รักนะคะคนดีของ
ไปเจี่ยมันเด้อมันจุเอา
เพียงเธอ และจะบอกว่ารักเธอที่สุด
อยู่แค่เธอ
เอาเป็นว่ารักนะรักนะรัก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 
พูดจะไม่ได้
รัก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  อ่ะพอเหอะ